อีหล่า ข้างน้ำเฮ็ดหยัง
นึ่งปลา
หนึ่งปลา
อืม <laughs>
หนึ่งปลาหยัง
ปลาคอ
โอ้หนึ่งปลาคอ ปลาคอ มักปลาคอบ่
มากแล้วเนาะมันแซ่บ
บ่ เอ๊ะเป็นหยังผู้หญิงเขาคือมักปลาคอเนาะ
<laughs> อ้าวของแซ่บของผู้หญิงดิ
เออพี่น้องครับปลาคอนี่คือปลาอ่าของแซ่บของผู้หญิง อันนี้สิตำแจ่วจำกับบอกขึ้นจังไหน
เจียวเอือบปลาแหละ
เออแจ่วเอือปลาอืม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  อันนี้กัน
เคยกินบ่ล่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี เคยกินบ่แบบนี้
เพิ่นเคยกินอันนี้เพิ่นสิตำแจ่วเอือปลาครับพี่น้องอันนี้ตะไคร้อันนี้ผักตำนิน ผักตำนินมือนี้ สาวแขวงหัวพันธุ์เพิ่นสิหนึ่งปลาสู้กินครับ น้องสุกหรือว่าน้องน้ำตาลนะครับ ยัดใส่ โอ้ผู้หญิงเขาจะมาปลาคอ อืมครับพี่น้องครับผู้หญิงเขาเจ้าสิมาปลาคอนะครับ
แมน
เออ แต่เลยสิ่งหนึ่งปลาคอ อืม ปลาคอมันแซ่บก็สุปานบ่
อ่า แมน
อืมเอา อืมปลาคอแซ่บก็ถูกปลาพี่น้อง สำหรับผู้หญิงนะครับคุณว่าโอ้ฝนมาแล้วบัดที่นี่เดี๋ยวภาพแล้ว
ผู้ชายได้มักหยังล่ะ มัก
ผู้ชายก็มักปลาเข็งแล้ว
ปลาเค็งวะ
<laughs> ผู้ชายมักปลาเข็งอืม
มักคนละแบบเนาะ
อืมมักคนละแบบอืมมักปลาเข็งผู้ชาย
สิทันกินข้าวอยู่บ่เนาะฝนตก
ธรรมดานี่ ทางบ้านก็เจ้ากะจี เอาใส่เกลือเลย เอาใส่เกลือใส่ผงชูรสเลยอันนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นตำเครื่องใส่ครับมีบักพริกแล้วกะหอมแดง ตะไคร้
<laughs>
แล้วยังใส่อีกโอ้โรยอีกเอาโรยอีกเอา
อืม
เอาคือใส่หน้าเดียวที่นี่
บ่ให้มันคาวเด้
กับหูอยู่คือมักหน้าเดียว
เอ้ามักจังไดสองนาเลยวะ
มักสองหน้าอืม
บ่น้ำมันสิซึมลงเอง
เฮ้
น้ำมันซึมไปเอง
น้ำมันซึมไปเองโอ้ น้ำมันสิซึมไปเองพี่น้องครับ มันเดือดแล้ว คลิปนี้ก็ เฉลยความจริงครับพี่น้องว่า ผู้หญิงเพิ่นสิมักปลาคอนะครับ มักปลาคอ ส่วนผู้ชายนี่ก็สิมักปลาเข็ง โอ้มักบ่คือกันเด้อ ปลาเข็งมันกินยาก ปลาคอมันกินง่ายเนาะ เพราะหยัง <laughs> ปลาเข็งนี่โอ้ยก้างหลายเนาะ ก้างหลายนี่นี่นี่ผักอันนี้
อันนี้ใส่หมดว่ะ
เอา
ใส่หมัดเดียวสิ
ก็ใส่เหมือนรวดอาศัยกินผัก
ฮะ
เออ
อ๋อ
อืม
กินผักวิตามินดี
ครับพี่น้องพ่อนไปตลาดกับสายันบางหันครับก็เลย ได้ปลาคอครับได้ปลาคอนี่แหละมา มาให้แม่บ้าน เพิ่นเฮ็ดอันอ่า หนึ่งปลานะครับ เพราะว่าก็เอาแต่ว่าที่ได้แน่นี่แยกขาดผักอันนี้ก็แล้วกัน อันนี้คือผักอีตูลาวหรือว่าแมงรัก ทางบ้านร้อยเอ็ดเอื้อน ผักอีตูดี วันนี้สิลองกินฝีมือของน้องสุกเบิ้ง เออว่าสิแซ่บบ่เออเอา
เค็มเด้อ
<laughs> อันนั้นก็
มันสีเค็ม
มันสิเข้มอืม ว่าหันปวดไหล่ว่าทีเราไปซื้อยาก่อนว่าหันยาแก้ยังก่อนหมอเข้าใจบ่
ฮะ
หมอเข้าใจบ่ว่าหัน
เข้าใจ
คนขายยาไปบอกเขาจะวางไหน
ยาคลายเส้น
ยาคลายเส้นอืมเพิ่นก็เลยยาคลายกล้ามเนื้อให้บ่ กิน
อ้าวกันเดียวกันตัว
เออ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 เอา เป็นยังคือได้เจ็บเส้นเจ็บเอ็นปวดเอ็น
อ้าวกินน้ำปูบาวนะ
<laughs> กินน้ำปูเบาหลายก็เลยเจ็บเจ็บเส้นเจ็บเอ็นโอ้ยเนาะ
แมน
มันสะอ่อนเถอะเนาะพี่น้องครับ ผู้ใดอยาก <laughs> มานวด มานวดให้เพิ่นแน่นี่เพิ่นเจ็บเจ็บเส้นเจ็บหม่องไหนอีหล่ะ เจ็บหม่องไหน
เดี๋ยวมองนี่
เออโอ้ยเจ็บหม่องใจเฮ้ยเนาะ ครับพี่น้องเบานัวหัวมวนกันไปพอกันชิมหน้ากันแล้วกันครับอยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนครับความเจ็บจะสลายความไข่ยสมีครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคน นี่ครับคิดว่าน่าจะตกครับพี่น้อง น่าจะตกน่าจะตก คุณ มาแล้วครับตั้งเข้ามาแล้ว โอ้ยตกให้ได้กินอึ่งได้ถอดตกมื้อนั้นแล้ว อึ่งบ่ออกบ่พ่อสิอึ่งออกย้อนครับพี่น้อง ไม่พออึ่งออกย้อนนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ โอ้เหลี่ยมปลาภาพมาแล้วพี่น้องเอ้ยครับ ปิดโทรศัพท์กัน